สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกันอีกครั้งหนึ่งกับสนุกกับมือถือ Channel กันนะครับ วันนี้เรามาดูวิธีการต่อใบขับขี่ออนไลน์กันนะครับ พร้อมทั้งการ เข้าไปอบรมออนไลน์ด้วยนะครับ ขั้นตอนในการต่อใบขับขี่ออนไลน์นะครับของปีพศนี้นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ จะต้องใช้แอปพลิเคชันนะครับ อันดับแรกเลย เราจะต้องเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันก่อนนะครับแล้วก็สำหรับการกรอกรายละเอียดอะไรต่างๆเนี่ยจะต้องใช้บัตรประชาชนนะครับใบขับขี่นะครับ เตรียมให้พร้อมเลยนะครับไปพร้อมๆกันเลยครับ เข้าไปที่ Play Store นะครับ เปิด Play Store ขึ้นมาครับ ที่ Play Store ครับ พิมพ์คำว่า ดี แอล ที Smart Q นะครับ ดี แอล ที นะครับ พิมพ์ตัว D ตัว L ก็เด้งขึ้นมาแล้วนะครับ ดี แอล ที Smart Q โลโก้สีม่วงนี่นะครับ กดเข้าไปเลยครับ หลังจากนั้นทำการกดติดตั้งครับ ดี แอล ที Smart Q นะครับ เราจะจองคิว การต่อใบขับขี่ด้วยแอปนี้กันนะครับ รอสักครู่ให้เครื่องทำการดาวน์โหลด แล้วก็ติดตั้งแอปพลิเคชันลงไปในมือถือของเรานะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดแอป ดี แอล ที Smart Q ขึ้นมาครับ กดเปิดครับ คลิกอนุญาตนะครับ กรมการขนส่งทางบกนะครับ Connecting นะครับ เลือกภาษานะครับ ในที่นี้เลือกภาษาไทยกันนะครับ ถ้าเลือกใช้ภาษาไทยเป็นค่าเริ่มต้น ค่าตั้งต้นใช่หรือไม่ คลิกตกลงครับ ใช้งานโดยบัตรประชาชนนะครับ คลิกบัตรประชาชนครับ รหัสบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ของคุณผู้ชม รหัสบัตรประจำตัวประชาชนเลขอะไรกรอกไปตามนั้นเลยนะครับ กรอกรหัสบัตรประชาชนเสร็จแล้ว เข้ามาที่หน้าข้อมูลส่วนตัวนะครับ บรรทัดแรกเลยนะครับ ที่เป็นรูปหัวใจนะครับ ให้เลือกคำนำหน้านะครับ นายหรือนางนะครับ ถ้าเป็นนางสาว ก็ต้องเลื่อนขึ้นมานะครับ คำนำหน้ามีให้เลือกนะครับ นายนาง แล้วก็เลื่อนขึ้นมานางสาวนะครับ ผมจะเลือกนายนะครับ พิมพ์ชื่อและนามสกุลนะครับ แล้วก็วันเดือนปีเกิดนะครับ กรอกเบอร์โทรศัพท์นะครับ กรอกอีเมลนะครับ ไลน์ กรอก ไอ ดี ไลน์ นะครับ กรณีของ ไลน์ นะครับ ถ้าเราไม่มี ไอ ดี ก็ไม่ต้องกรอกนะครับ คลิกเมื่อกรอกข้อมูลทั้งหมดเสร็จแล้วนะครับ คลิกลงทะเบียนครับ สร้างรหัสผ่านสำหรับแอปนี้นะครับ กรอก หมายเลขหรือตัวอักษรให้ตรงกันทั้งสองบรรทัดนะครับ เมื่อมีเครื่องหมายถูกวงกลมสีเหลืองนี้ขึ้นมาแสดงว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ต้องจำรหัสผ่านเอาไว้ด้วยนะครับ เมื่อตั้งค่ารหัสผ่านเสร็จนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องหมายถูกต้องวงกลมสีเหลืองเสร็จกดยืนยันนะครับ ก็จะ แอปก็จะพาเราเข้ามาที่หน้านี้นะครับ เลือกสำนักงานนะครับ ผมอยู่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ผมก็จะพิมพ์ เชียงใหม่นะครับ คุณอยู่จังหวัดไหนนะครับ เพื่อนๆอยู่จังหวัดไหนนะครับ ก็พิมพ์จังหวัดนั้นนะครับ ก็รายชื่อก็จะขึ้นมานะครับ เลือกสำนักงานขนส่งที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับ ที่คุณสะดวกที่สุดนะครับ คลิกเลือกครับ คลิกตกลงนะครับ คลิกที่งานใบอนุญาตนะครับ จะมี pop-up ขึ้นมา สี่ อันให้เราเลือกนะครับ ตาม option ที่เราต้องการนะครับ จาก ห้า ปีเป็น ห้า ปี อายุไม่เกิน หนึ่ง ปีอบรมผ่าน e-learning นะครับ อันแรกนะครับ และอันที่สอง เปลี่ยนชนิดจาก สอง ปีเป็น ห้า ปี แล้วก็ ขาดใบขับขี่ขาดไม่เกิน หนึ่ง ปีนะครับ อันที่สาม ใบอนุญาตส่วนบุคคลหนังสือรับรองผ่านการอบรม สิบห้า ชั่วโมง อันที่สี่ พรบรถขนส่งต่ออายุใบอนุญาตเป็นผู้ขับรถ ในที่นี้ผมจะเลือกอันแรกนะครับ ของผมจะไปต่อ ห้า ปีเป็น ห้า ปีนะครับ แล้วก็เพิ่งหมดเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองนะครับ ยังไม่เกิน หนึ่ง ปี แล้วก็จะอบรมผ่าน e-learning ก็คือจะไม่ไปนั่งฟังอบรมที่สถานีขนส่ง หนึ่ง ชั่วโมงไม่นะครับ เราจะอบรมผ่าน เว็บเลยนะครับ แล้วก็เอาผลการอบรมไปยื่นที่สำนักงานขนส่งนะครับ คลิกอันแรกนะครับ วันที่เหลือวันนี้วันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ เต็มหมดนะครับ เต็มหมดนะครับ เราจะ คลิกที่ปุ่มลูกศรชี้ไป ด้านขวามือนะครับ ด้านบนถัดจากเดือนกันยานะ คลิกไปเปลี่ยนเดือน ตุลาคมเต็มหมดนะครับ ตามเครื่องหมายด้านล่างนะครับ มีว่างมีเต็มถ้าสีแดงนี่วันหยุดนะครับ สีเหลืองนี่คือเต็ม
วันหยุดเยอะมากนะครับ เดือนต่อไปว่างไหมพฤศจิกายนเต็มหมดนะครับ สงสัยจะไม่ได้ต่อแล้ว คลิก เดือนธันวาครับ โอ้โหเต็มหมดเลย
มกรา เดือนมกราคมมีวันว่างอยู่นะครับ คลิกเลยนะครับ เลือกวันที่มันว่างนะครับ ที่เป็นสีดำนะครับ คลิกไปครับ เสร็จนะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ รอบบริการนะครับ ก็จะมีเวลาที่ว่างให้เราเลือกนะครับ ไม่น่าจะมีให้เลือกนะครับ จะมีวันที่ จะมีเวลาที่ว่างที่เราจะต้องไปนะครับ บ่ายสองครึ่ง สิบสี่จุดสามศูนย์ นะครับ คลิกเลือกเลยครับ พอคลิกเลือกแล้ว วงกลมสีขาวก็จะมีจุดสีเหลืองด้านในนะครับ แสดงว่าเราจองเวลานี้ได้แล้ว บ่ายสองครึ่งนะครับ ของวันที่ สิบสาม มกราคมปีหน้าเลยนะครับ คลิกยืนยันการจองเลยครับ คลิกตกลงครับ เราก็จะได้ คิว อาร์ code ขึ้นมานะครับ เมื่อได้ คิว อาร์ code การยืนยันการจองเรียบร้อยนะครับ ก็ทำการแคปหน้าจอเก็บเอาไว้เลยนะครับเรียบร้อยไปสำหรับขั้นตอนการจองคิวผ่านแอป ดี แอล ที นะครับ เดี๋ยวเราไปที่ขั้นตอนต่อไปนะ คือขั้นตอนการอบรม e-learning นะครับ ผ่านเว็บไซต์ของกรมการขนส่งทางบกนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการจองคิวต่อใบขับขี่นะครับ ออนไลน์นะครับ ผ่านแอป ดี แอล ที นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อเลยสำหรับคลิปการอบรม e-learning นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาอบรมกันที่สถานีขนส่งกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์คลิปการอบรม e-learning เอาไว้ แล้วเข้าไปรับชมกันต่อเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญฝากกดติดตามและกดกระดิ่งช่องของผมกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ พบกันคลิปต่อไปเลยครับ สวัสดีครับ